สวัสดีค่ะทุกคน มากินตำหมากกล้วยนำกัน แซ่บแฮง อร่อยมากๆ กินตอนใดก็แซ่บคือเก่า <laughs> ตอนนี้หนูแหม่มกินตอนกลางคืน แบบโคตรแซ่บเลยอะ อยากกินอะไรก็ต้องหากิน อยากกินอะไรก็ต้องรีบกินเด้อพี่น้อง มามากินนำกันเด้อ แซ่บๆ อร่อยมากๆ แบบแซ่บอีหลี กินตำหมากกล้วย ผู้ใดบ่ไอบ่จามเขาว่าสิเป็นปอบ <laughs> นี่หนูแหม่มเด็กนี่ ดอกทองอุไร อยากฮู้บ่ว่าเป็นหยังจั่งค่อยกินกับดอกทองอุไร แล้วรสชาติเป็นจั่งใดหนูแหม่มจะมาบอกสู่ฟัง ดอกทองอุไรเป็นสรรพคุณทางยานะคะทุกคน จะกินเป็นแบบสดก็ได้ จะกินเป็นแบบอบแห้งแล้วก็เอาไปเฮ็ดเป็นน้ำชาก็ได้เหมือนกันนะคะ เอามาเว้าเรื่องถึง มาเว้าถึงสรรพคุณของดอกทองอุไรกันดีกว่าเนาะ อันนี้กินไปกินมามันเริ่มเผ็ด กินไปกินมาก็เริ่มแซ่บตัว กินไปกินมาก็เหลือน้อยๆเดียว <laughs> กินไปกินมาก็เหลืออยู่น้อยเดียว สิมาเว้าถึงสรรพคุณของดอกทองอุไร ทำไมถึงได้กินดอกทองอุไร รสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวจะบอกสู่ฟัง ฟังกันเลยเนาะ เริ่มเลย ดอกทองอุไรมีรสชาติที่ขม มีรสชาติขมค่ะ ทุกคนเคยกิน อ่า หมากลิ้นไหม้บ่ เคยกินหมากลิ้นฟ้าบ่ หรือลิ้นมังกร เคยกินบ่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เอิ้นมาน่ะ มันเป็นผลไม้ชนิดเดียวกัน แต่ทุกภาคส่วนเรียกไม่เหมือนกัน รสชาติจะแบบนั้นเลย จะมีรสชาติขม ปะแรมปะแรม แต่คุณสมบัติของมันโคตรดี หนึ่ง บำรุงสายตา พวกที่เป็นพวก เอ่อ สายตาฝ้าฟางเหมือน เหมือนอย่างหนูแหม่มนี่เริ่ม เริ่มสายตาเริ่มจะบ่ดีเพราะเหตุเพราะว่าจ้องโทรศัพท์นาน ใช้เวลาในการจ้องโทรศัพท์นานๆ ทำให้สายตามันฝ้า มันฟาง มันมั่ว มันมั่ว เพราะฉะนั้นหนูแหม่มก็เลยหา อ่า ผักอะไรก็ได้ที่ทำให้สายตาดีแล้วก็ไม่ฝ้าฟางนะคะ หนูแหม่มก็เลยได้ดอกทองอุไรค่ะ ถึงมันจะมีรสชาติที่ขมไม่น่ากิน ไม่น่าจะอยากจะเอาเข้าปากเลย แต่ความที่มันเป็นสรรพคุณของมัน มันมีข้อดีของมัน มันมีสารดีๆที่ทำให้หนูแหม่มต้องกิน เพราะว่ามันเป็นตัวช่วยทำให้สายตาหนูแหม่มดีขึ้น แล้วเวลากินไป กินไปในระยะระยะหนึ่งเนาะ กินไปกินแบบระยะหนึ่งอ่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าตาเรามันแบบ ตามันแบบไม่แห้ง ไม่ฝ้า ไม่มัว ไม่แบบ มันเหมือน มันเหมือนกับไม่มีอะไรมาบังตา เฮ็ดให้ตาเราใสวาว แล้วก็มีความรู้สึกแบบมองเห็นอะไรได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ก็เลยเอามากิน ซึ่งรสชาติมันขมมาก แล้วก็ไม่อร่อยเลย แต่มันมีประโยชน์ก็เลยกินค่ะ พาทุกคนมากิน ผู้ใดที่แบบว่าสายตาไม่ค่อยดี สายตาฝ้าฟางเนี่ย อันนี้เลยดีมากๆ แล้วก็เห็นผลได้เร็วมากค่ะ ถ้าหากว่ากินต่อเนื่องกันเป็นเวลาแบบ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์จะเห็นผลเริ่มเห็นผลเลย แต่ถ้าใครที่กินแบบ ตลอดกินต่อเนื่อง ไม่ชอบกินแบบนี้ ไม่ชอบกินแบบสดๆอย่างนี้ ทุกคนไปเก็บดอกทองอุไรมา ล้างทำความสะอาดแล้วเอาไปตากแห้งนะคะ เอาไปตากแดดให้มันแห้งกรอบ แล้วเสร็จแล้วก็เอาแพ็คใส่ ถุงที่มันเป็นถุงแบบสำหรับ ชาน่ะ ถุงสำหรับใส่ใส่ชาน่ะ ใส่ใบชาหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเลยค่ะ เอามาใส่แล้วก็ ตั้งเตา ต้มน้ำร้อนใส่กา พอเวลาเราจะกินเราก็เอา เอ่อชาชาดอกทองอุไรเนี่ยค่ะ ใบเอ่อชาดอกทองอุไรคือดอกที่อบแห้งเรียบร้อยแล้วเนาะ อบแห้งเรียบร้อยแล้วก็เอามาใส่น้ำร้อน กินยามเช้า กินยามเช้ายามก่อนนอนหรือจั่งซี้ ได้เลย กินแทนน้ำได้เลยนะคะ คือดอกดอกทองอุไรมีประโยชน์มากๆ แล้วก็บำรุงสายตาได้ดีมากๆค่ะ สรรพคุณมีมากมายมากแหละ แต่ว่าจุดเด่นคือทำให้สายตาที่แบบว่าฝ้าฟางเนี่ยกลับมาดีขึ้นแบบ เห็นทันตาเลยค่ะทุกคนลองเอาไปทดสอบแล้วลองเอาไปกินเบิ่งเด้อ รสชาติมันไม่อร่อยหรอก แต่มันจะมีความ มีมีประโยชน์มากๆ คือแบบ ส่วนใหญ่หนูแหม่มจะเป็นคนที่แบบว่าชอบกินของที่มีประโยชน์มากกว่าของที่ไม่มีประโยชน์ แต่อันนี้ก็ ในความชอบอันนี้อันนี้ก็เป็นสมุนไพรนะ อันนี้ก็เป็นสมุนไพรหมากกล้วย แล้วก็มะยม เป็นสมุนไพรเหมือนกัน ทุกอย่างเป็นสมุนไพรหมดเลยที่กินเนี่ย ก็มันมีประโยชน์ก็เลยกิน แล้วก็คืออยากกินนำคืออยากจะกินมันก็เลยได้เอามากินเนี่ยจะกินให้ดู ขมมาก ขมแบบจี๊ดขึ้นสมอง แต่ว่าตาใสมากดู <laughs> ตาใสมาก คือ ถ้าผู้ใดเคยกินหมักลิ้นฟ้า ลิ้นไหม้ ลิ้นมังกร แบบสดๆ โดยที่ไม่ต้องเอาไปลวกไฟอ่ะ จะเป็นแบบนั้นเลย กินคล้ายๆกันเลย กินคล้ายๆหมักลิ้นไหม้อะหมักลิ้นฟ้าเฮาน่ะ บ้านเฮาเอิ้นหมักลิ้นฟ้า แล้วบ้านทุกคนเอิ้นหมากอิหยัง นั่นแหละ มันมันมีหลายพื้นที่ที่เรียกไม่เหมือนกันเนาะ คนอีสานบ้านเฮาก็เอิ้นหมักลิ้นฟ้า บางคนเขาก็เอิ้นหมักลิ้นไหม้ บางคนก็เอิ้นลิ้นมังกร ก็แล้วแต่คนเอิ้น หรือที่เขาเรียกเป็นภาษากลางว่า ลูกเพกา นั่นแหละอันเดียวกัน รสชาติแบบนั้นไม่มีผิดเพี้ยนเลย ตำหมากกล้วยก็แซ่บ กินไปกินมามันสิจาม เพิ่นบอกว่าผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า ถ้ากินตำเมี่ยงตำหมากกล้วย ถ้าบ่ไอบ่จามมันสิเป็นปอบ <laughs> หนูแหม่มไอจามกินกินลงไปบ่ได้มันสิมันสิไอมันสิอะคอกอะคอกออกมาจั่งซี้ตลอดเลย ต้องพยายามฝืนอย่าให้มันไอ ขายหน้าคือเพิ่น <laughs> คิดอยากกินก็ได้กินสมใจ อยากกินหยังก็ฟ้าวหากินเด้อ เพราะว่าเราบ่รู้ว่ามื้อข้างหน้าเราสิเป็นจั่งใด ถ้ามื้อนี้เราได้กินแล้ว มื้อข้างหน้าเราก็จะบ่มีความรู้สึกว่ามันอยาก นอกเสียจากว่าอยากกินใหม่ มื้อนี้ก็เอาหลักแก่นใจความดีดีมาในเรื่องของสมุนไพรที่สามารถกินกับอาหารกับของเราได้ทุกทุกทุกอย่างทุกเมนู แล้วก็ช่วยในเรื่องของ อ่า สรรพคุณทางยาได้ดีมาก คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พาทุกคนมากินดอกทองอุไรแบบสดๆ รสชาติแบบว่าขมมากๆ ขมสุดๆ แต่ดีสุดๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ไผชอบก็เอาไปกินเด้อ ผู้ใดบ่ชอบก็ฝืนกิน จะได้บำรุงสายตาจ้า